คุณผู้ชมคะเบรกสุดท้ายของรายการเราอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชม แล้วก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักเจ้าตัวนี้ค่ะ
อืม ครับ
InterClean น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรตัวนี้เนี่ยมันดีอย่างไร มันดีตรงที่เราบ้วนปากเข้าไปเรามั่นใจว่านี่ไม่ใช่สารเคมี
ใช่
ไม่ใช่สารสังเคราะห์เพราะมันมาจากสมุนไพรแท้ๆเลย มันเป็นสมุนไพร3ตัวค่ะ
อืม
ที่รวมกันอยู่นั่นก็คือการพลู
ใช่
ดอกพิกุลแล้วก็สะระแหน่
ครับ ใช่แล้วถือ
3ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีประโยชน์มากการพลูเนี่ยมันจะช่วยดับกลิ่นปากใช่ไหมคะ
อืม
ดอกพิกุลเนี่ยมันเพิ่มความหอมในปากเรา
เพิ่มประสิทธิภาพด้วย
และคุณรู้ไหมว่านอกจากความหอมที่เราได้จากดอกพิกุลแล้ว ดอกพิกุลเนี่ยยังแก้โรคในปากต่างๆ
ใช่
ปวดเหงือกปวดฟันต่างๆใช
อาการปวดต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้บรรเทาอาการให้มันดีขึ้นด้วยนะครับ
่ แล้วก็สะระแหน่สะระแหน่หรือว่าใบมิ้นท์ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยได้รับการวิจัยนะคะว่ามันมีฤทธิ์ในการปรับกรดด่างในปากเรา
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอความกรดด่างมันเป็น balance ค่า pH balance สิ่งที่ตามมาก็คือ กลิ่นปากเราหายไป
ใช่
เพราะว่าเจ้าจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่มันอยู่ในน้ำลายเราอะพอมันไปหมักหมมไม่ว่าจะเป็นช่วงหลังรับประทานอาหารหรือ
อืม ครับหรือระหว่างวันหรือตอนนอนเองก็ตาม
นอนไปอะตื่นขึ้นมาคุณสังเกตไหมมันจะมีกลิ่นปากนะ
อืม ใช่
ทั้งๆที่เราแปรงฟันก่อนนอนนะ
ถูกต้องหลายคนเนี่ยถามว่าแค่แปรงฟันอย่างเดียวมันเพียงพอไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตอบเอาแบบจริงๆเลยนะคือมันไม่เพียงพอครับเพราะอะไรเพราะว่าขนแปรงของแปรงสีฟันของเราที่เราใช้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปลึกได้ถึงซอกฟันหรือว่าลงไปถึงเหงือกได้แต่อะไรที่สามารถทำให้มันลงไปได้ก็คือน้ำยาบ้วนปากครับซึ่งน้ำยาบ้วนปากตัวนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีสารประสานของสมุนไพรไทยเป็นตัวดึงดูดครับแบคทีเรียคราบสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ภายในซอกฟันลึกๆเนี่ยทำให้มันหลุดออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มความสะอาดเข้าไปสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆสกปรกออกมาถ้าคุณผู้ชมสังเกตและใครเคยได้ใช้วิธีการใช้ง่ายๆครับเพียงแค่กลั้วปากประมาณ30วินาทีขึ้นไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่พูดออกมาคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยว่าอ่างล้างหน้าสีขาวๆเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนคราบของสิ่งสกปรกคราบแบคทีเรียที่ถูกดูดออกมาแบบเห็นชัดเจนเป็นแบบตุ่นเป็นตัวๆเลยอ่ะ
จริง จริง จริงๆเรามีภาพนะแต่ภาพขึ้นทันไหมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นจริงๆว่าภาพก่อนใช้และหลังใช้เพราะเราอยากให้เปรียบเทียบกันว่า
ครับเนี่ย ใช่
นี่คือภาพก่อนใช้
ครับ
เวลาที่คุณเทออกมาเนี่ยสีเขาจะนวลๆน่าแบบ
ใช่
สวยๆแบบสีเหมือนในขวดอย่างนี้เลย
ครับแต่หลังใช้แหละ
คุณใช้เนี่ยแค่ฝาเดียวเท่านั้นนะหรือครึ่งฝา
ใช่แล้วผสมน้ำได้
กลัวปากกุ๊กกุ๊กกุ๊กกันอันนี้พอบ้วนออกมาพรึบ
นี่ เป็นแบบนี้เลย
นี่เป็นยังไง
เออ
จะบอกว่าเวลาที่เราบ้วนน่ะแล้วคือไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมอยากให้คุณได้ลองใช้หรือว่าใครที่ลองใช้แล้วลองมาแชร์กันใน
ครับ
Facebook หน่อย
อืม
ฝ้ายเป็นหนึ่งคนค่ะที่ใช้เวลากลั้วปากนะคะเอาแหงนคออย่างนี้ด้วยแล้วหลายคนมาถามคุณฝ้ายไปแหงนคอมันไหลลงคอเป็นอะไรไหมมันไม่เป็นอะไรเพราะว่าเราไปสอบถามมาแล้วสอบถามจากเจ้าของที่เขาทำการวิจัยมาแล้วมันเป็นสมุนไพรไง
ครับ เออ ครับ ใช่คือ ใช่
คุณกลุกไปกุ๊ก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 
เออ
30 วิอะแล้วไปบ้วนในอ่างสีขาวๆเวลามันเป็นคราบอะหลายคนแบบนี่ในปากฉันเหรอ
แป๊บเดียวเอง จริง
แรกๆอาจจะรู้สึกไม่ดีแต่พอหลังๆอะรู้สึกดีอะมันแปลว่าคราบทุกอย่างมันออกมาหมดไง
ใช่ คือสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยเวลาที่หลังจากใช้งานเสร็จเนี่ยเราลองเอาลิ้นของเราดุนที่ฟันดูมันจะรู้สึกว่าฟันของเราเนี่ยลื่นมากยิ่งขึ้นเพราะมันเหมือน
ค่ะ
มันมีฟิล์มบางๆเคลือบอยู่ทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ป้องกันการที่จะสะสมของแบคทีเรียต่างๆด้วยทีนี้วันนี้ครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยคือจัดเต็มมากๆเพราะว่าครบรอบ2 ปีของน้ำยาบ้วนปาก
มันเคลือบ ค่ะ ใช่
InterClean ตัวนี้ครับเราเลยจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมปกติเนี่ย1ขวดอยู่ที่350 บาท
ค่ะ
วันนี้ครับซื้อ InterClean 6 ขวดในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทจากราคาปกติ 2,100 บาท
นี่เราลดให้เยอะมากเลยนะ
ใช่คุ้มมาก
ไม่เคยลดเยอะขนาดนี้มาก่อนดังนั้นแฟนๆ InterClean คุณต้องรีบจับจองค่ะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ 0853458833 0853458844 เอาให้อีกหนึ่งเบอร์ 0844559694 ส่วนใครที่บอกว่ามีง่ายกว่านั้นไหมฉันชอบเล่นไลน์นี่เลยนี่
ใช่ ครับ
สแกน QR code ที่อยู่ตรงนี้แล้วคุณพูดคุยกับแอดมินได้เลยหรือว่าใครบอกว่าอยากดูรีวิวคุณเข้าไปที่
QR code QR code ครับ
Facebook ค่ะ InterClean น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร
ใช่แล้วอย่างที่บอกไปว่ามันดีจริงๆครับหลายๆคนเนี่ย่ใช้แล้วก็ชื่นชอบมากเลยเพราะว่าหลายคนต้องยอมรับครับว่าเวลาที่บ้วนปากไปกลัวเรื่องของการแสบปากหรือเปล่าตัวนี้คือยอมรับเลยว่ามันไม่ได้แสบปากเลยถ้าใครอยากซื้อไปลองคือวิธีการง่ายๆคือข้างบนเนี่ยเขาจะมีถ้วยตวงไว้ให้พอถ้วยตวงแบบนี้ครับเราก็สามารถที่จะผสม
ใช ค่ะ ค่ะ
InterClean ครึ่งหนึ่งน้ำเปล่าอีกครึ่งหนึ่งก็ได้
ค่ะ ใช่
หรือถ้ายังไม่รู้ว่ามันจะแสบปากหรือเปล่าเราอาจจะผสมแค่1ใน3ก่อนแล้วก็น้ำอีก2ส่วนไปก่อน
ค่ะ ทดลองก่อนเนาะทดลองก่อน
ทดลองดูก่อนแต่บอกได้เลยว่าปากของคุณสะอาดมากแน่นอนครับ
นี่ต้องบอกว่าแบบโอ้โห คือเราอยากให้คุณได้ใช้
ครับ
1ขวดเนี่ยค่ะถ้าใช้คนเดียวอะประมาณ1เดือนเลยนะดังนั้น6ขวดที่เราให้โปรโมชั่นวันนี้ครึ่งปีอะ
อืม ใช่
ครึ่งปีให้คุณได้ใช้กันหลายคนถามว่าเด็กอะใช้ได้ไหมแนะนำอย่างนี้ค่ะน้องที่อายุ10ขวบขึ้นไปใช้ได้
อืม ครับ ใช่
แต่น้องยังไม่ถึง10ขวบยังไม่อยากให้ใช้เพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่แค่ InterClean นะทุกชนิดเลยเพราะว่าเวลาเขากุ๊กกุ๊กบางทีเด็กยังไม่รู้จักบ้วนออกมาใช่ไหม
อืม ครับ ใช่เขาอาจจะกลืนเข้าไป
หรือว่าบางทีอาจจะเผลอกลืน
อืม
คือเอ๊ะคุณฝ้ายบอกกลืนลงคอไม่เป็นอะไรคือถ้ามันหลุดลอดลงไปเล็กน้อยเราไม่ว่ากันแต่ไม่ใช่กลืนเต็มอึกอย่างนี้ก็ไม่ได้
ใช่ แต่ไม่ใช่แบบว่าจงใจในการกินเข้าไปอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เด็ดขาด
อันนี้มีไว้สำหรับบ้วนปากนะคะไม่ได้ไว้สำหรับดื่มเนาะ
ใช่ทีนี้ย้ำโปรโมชั่นกันหน่อยครับวันนี้พิเศษมากๆเลยครบรอบ2ปีของน้ำยาบ้วนปาก InterClean นะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นไปเลยซื้อ6ขวดครับในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทจากราคา 2,100 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมซื้อขวดเดียวเนี่ยราคา350 บาทเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าให้ซื้อ6ขวดไปเลยดีกว่าถ้าใช้คนเดียวไม่ทันแบ่งให้กับญาติพี่น้องเราได้แบ่งให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราได้เช่นเดียวกันคุ้มมากๆไม่เคยลดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยย้ำเบอร์โทรศัพท์กันหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ใช่
0853458833 0853458844 455 9694 ง่ายกว่านั้นครับ สแกน QR Code ที่อยู่บนจอสามารถได้รับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ได้เลยนะครับ
ราคานี้เราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากโรสลินด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ